สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู Homemade Cracker ครับ สูตรนี้ทำง่ายๆเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ตัวแครกเกอร์เนี่ยรสชาติหวานมันหอมกรอบอร่อย แถมเก็บใส่ขวดโหลเอาไว้ทานได้นานๆด้วยนะครับ เอาไว้เพื่อนๆทานกับชากาแฟตอนเช้า หรือว่าจะทานเล่นๆก็เพลินจนหยุดไม่อยู่เลยครับ รับรองว่าใครได้ทานนี่จะต้องถูกใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นแป้งเค้กหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นมสดชนิดจืด หกสิบ กรัม เนยสดชนิดจืดละลาย สามสิบ กรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ยีสต์หนึ่งช้อนชาครับ ต่อไปเราเพิ่มความหอมด้วยต้นหอมซอยประมาณ ยี่สิบ กรัม แล้วก็งาขาวคั่วประมาณ สิบ กรัมครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำนมสดชนิดจืดใส่ลงในอ่างผสม ตามด้วยเนยสดชนิดจืดละลาย น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันครับ พอน้ำตาลทรายกับเกลือละลายดีแล้วนะครับ เราก็เติมแป้งเค้กลงไปครับ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา แล้วก็ยีสต์ครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นก้อนแบบนี้เลยครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะใช้มือนวดต่อครับ daddy จะเติมต้นหอมซอย แล้วก็งาขาวคั่วลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมครับ จากนั้นเราก็ใช้มือเนี่ยนวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ นวดไปเรื่อยๆจนไม่มีเม็ดแป้งเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันจนสามารถปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จากนั้นเราใส่ภาชนะปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีครับ พอเราพักแป้งครบ สามสิบ นาทีนะครับ เราก็จะนำแป้งเนี่ยออกมารีดให้เป็นแผ่นบางๆครับ โดย daddy จะนำแผ่นกระดาษรองอบหรือกระดาษไขเนี่ยมารองทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้มือกดเบาๆนะครับ แล้วเราก็ใช้ที่รีดแป้งเนี่ยรีดจนแป้งเนี่ยเป็นแผ่นบางๆทั่วกันทั้งแผ่นเลยนะครับ ยิ่งเรารีดแป้งได้บางตัวแครกเกอร์ก็จะยิ่งกรอบนะครับ นี่นะครับ เราค่อยๆคลึงแล้วก็รีดไปเรื่อยๆนะครับ จนแป้งเนี่ยมีความบางเท่าๆกันครับ พอเรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะลอกกระดาษไขด้านบนออกครับ เราต้องลอกเบาๆนะครับ ไม่งั้นตัวแป้งอาจจะติดออกมาได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตัดขอบให้สวยงามก่อนนะครับ daddy จะใช้มีดตัดผลไม้ที่เป็นรูปหยักๆเนี่ยมาตัดขอบนะครับ ตัวแครกเกอร์จะได้สวยงามครับ เราก็ตัดแป้งส่วนที่เกินออกนะครับ ตัวแป้งส่วนที่เกินเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งนะครับ เราก็สามารถนำมารีดเป็นแผ่นใหม่ได้นะครับ เสร็จแล้ว daddy จะใช้มีดตัดขนมปังมาวัดขนาดนะครับ เพื่อเวลาเราตัดออกมาแล้วเนี่ยแต่ละชิ้นจะได้มีขนาดเท่าๆกันครับ วันนี้เราจะตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ คล้ายๆกับแครกเกอร์ที่ขายในเซเว่นเลยนะครับ พอเราวัดขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ daddy ก็จะใช้มีดตัดผลไม้เนี่ยมาตัดเป็นชิ้นเลยนะครับ ตัวมีดตัดผลไม้เนี่ยมันก็จะมีรอยหยักนะครับ เวลาเราอบออกมาแล้วเนี่ยตัวแผ่นก็จะเป็นรอยหยักๆสวยงามมากๆเลยครับ นี่นะครับ เราก็ตัดตามขนาดที่เราวัดไว้เลยนะครับ ใช้มีดทาบตามรอยแล้วก็ออกแรงกดเล็กน้อยนะครับ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆจนครบเลยครับ พอเราตัดเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป daddy จะใช้ส้อมจิ้มเป็นแถวให้ทั่วแผ่นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อเวลาเรานำไปอบเนี่ยตัวแครกเกอร์จะได้ไม่พองตัวขึ้นมาครับ นี่นะครับ ใช้ส้อมจิ้มไล่ไปให้ทั่วแผ่นเลยนะครับ เวลาอบออกมาแล้วแครกเกอร์จะไม่พองตัวแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ พอเราใช้ส้อมจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ลอกออกมาเป็นแผ่น แล้วก็นำไปใส่ถาดเตรียมอบได้เลยครับ ตัวถาดอบ daddy ก็จะรองด้วยกระดาษไขนะครับ เวลาเราอบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้นำออกจากถาดอบได้ง่ายๆครับ นำไปวางเรียงแล้วก็เว้นระยะไว้นิดนึงนะครับ เวลาอบเสร็จแล้วจะได้ไม่ติดกันครับ ขั้นตอนต่อไป daddy จะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ สิบห้า นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้อย่างน้อยประมาณ สิบ นาทีนะครับ พอเราวอร์มเตาครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็นำแครกเกอร์เข้าไปอบได้เลยครับ daddy จะอบถาดตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ แครกเกอร์ของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำออกจากเตาอบ แล้วก็นำมาวางเรียงไว้บนตะแกรงนะครับ ตัวแครกเกอร์จะได้เย็นเร็วขึ้นครับ ขั้นตอนนี้นี่กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ พอตัวแครกเกอร์เย็นสนิทแล้วนะครับ ตัวแครกเกอร์ก็จะกรอบร่วนเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถบรรจุใส่ถุงใส่ขวดโหลเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูโฮมเมดแครกเกอร์ครับ เราสามารถทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะครับ ตัวแครกเกอร์เนี่ยรสชาติหวานมันหอมกรอบอร่อยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเก็บไว้ทานได้นานๆด้วยนะครับ ไว้ทานกับชากาแฟนมสด หรือว่าจะทานเล่นๆก็อร่อยเพลินจนหยุดไม่อยู่เลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ